This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง มีคุณผู้ฟังหลายคนเสนอแนะมาครับว่าอยากให้ใส่ part of speech ลงไปด้วยว่าศัพท์แต่ละคำเนี่ยมันคืออะไรมันคือ noun คือ verb คือ adjective adverb อะไรพวกนี้นะครับได้เลย ขอบคุณมากๆสำหรับ feedback นะครับ แต่วันนี้ห้องเรียนคำศัพท์กับคำนี้ดี vocab class เราจะขอเสนอ verb ล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็น bad verb นิดหนึ่งเนาะนั่นก็คืออย่าทำเลยของพวกนี้นะครับ อย่าไปทำกับใคร มันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยน่ารักนะครับ กริยาเช่นนี้ไม่ดีอย่าทำ verb อะไรที่ไม่ค่อยจะโอเคบ้างนะครับ มาไล่ดูกันไปทีละตัวแล้วย้อนกลับมาเช็คตัวเราเองด้วยว่า เรามีเผลอๆทำไปบ้างหรือเปล่า หรือบางอย่างนี่คืออุ้ยไม่รู้ตัวนะเนี่ยว่า คือไม่ทันคิดนะครับว่ามันไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาดูกันนะครับ verb ตัวแรกครับ นั่นก็คือ verb to procrastinate procrastinate ออกเสียงนะครับ pro crast procrastinate procrastinate stress พยางค์ที่2นะครับ นี่คือผัดวันประกันพรุ่งครับ ความหมายคือ to keep delaying something that must be done often because it is unpleasant or boring ทำไมเรา procrastinate ทำไมเราผัดวันประกันพรุ่ง เลื่อนออกไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่หนุกอ่ะ ไม่ชอบ ยาก เหนื่อย เบื่อ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เลยไม่ทำทั้งที่เราต้องทำอยู่ดีนะครับ You know you have to deal with it at some point anyway, but you're just procrastinating. ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไงก็ต้องทำสักวันหนึ่งก็ต้องทำ at some point ใช่ไหมครับ แต่ก็เลื่อนอยู่นั่นแหละ ผัดวันประกันพรุ่งอยู่นั่นแหละนะครับ มีคำกล่าวอันหนึ่งเขาบอกว่า มีอย่างเดียวที่เราจะไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ก็คือการได้ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ I'm not procrastinating when it comes to asking for time. Asking for time ก็คือขอเวลาเพิ่ม ขอเวลาอีกหน่อย ขอเวลาอีกนิดนึง สิ่งเหล่านี้ขอตลอด เพราะฉะนั้นมันฟังดูขำๆนะครับ ประโยคนี้ I'm not procrastinating in asking for time แต่ก็อย่าทำบ่อยเนาะ รู้แหละว่าของบางอย่างมันต้องใช้เวลา มันต้องรอจังหวะเวลาที่ใช่ ที่ถูกต้อง ผมเก็ตนะ ที่บอกว่าเฮ้ยบางทีมันต้องรอให้อารมณ์มันมาก่อน แต่ก็อย่าลืมว่าอย่าใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้าง ในการจะต้องทำในสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าต้องทำและจะทำวันนี้กับทำพรุ่งนี้กับทำเดือนหน้า ไม่ต่างกันเลยครับ ของบางอย่างไม่ต้องใช้อารมณ์ก็ได้นะ ทำเลยเถอะไม่เป็นภาระต่อตัวเองและสังคมนะครับ procrastinating นี่คือ verb ตัวแรกที่ไม่ค่อยดีครับ Verb ตัวที่ 2 stare ถ้าไม่เห็นตัวสะกดหลายๆคนอาจจะนึกถึงบันไดนะครับ stair แต่นั่นคือสะกดว่า S T A I R เป็นคำพ้องเสียงครับ stair ที่แปลว่าจ้องคือ S T A R E Don't stare ไม่ควรจ้องนะคำว่า stare ก็คือ to look fixedly at someone or something for a long time with eyes wide open ถลึงเบิ่งตามองจ้อง ใครหรืออะไรก็ตามที ไอ้จ้องอะไรเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าจ้องใครบางทีมันเสียมารยาทนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เราไม่ค่อยรู้จัก Don't stare at people like that, it's rude. ไปจ้องเขาบางทีมันเสียมารยาทครับ มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจทำให้เขารู้สึกเสียเซลล์อย่าจ้อง Don't stare. คำกล่าวอันหนึ่งของเบนจามินเดฟครับ บอกว่า "It's okay to look back at the past, just don't stare." เออ quote นี้ดีนะ It's okay to look back at the past การมองย้อนอดีตกลับไปดูสิ่งที่เราทำไปแล้ว มันโอเคนะ มันไม่ใช่ทำไม่ได้ครับ Just don't stare. อย่าไปจ้องมันมากเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดจ้องแปลว่า for a long time อันนี้คือเริ่มหมกมุ่นแล้ว อย่าไปดูนานครับ อย่าไปจ้องมันนานครับ แป๊บแป๊บก็พอแล้วนะฮะ ประมาณว่าเอาไว้เตือนใจ แต่อย่ากลับไปอะไรกับมันอีกนะครับ So don't stare, okay? อันต่อมาครับ nag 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 คำนี้แปลว่าบ่น แปลว่างองแงงงุงงิงเซาซีรุงรัง จ้องจับผิดอยู่นั่นแหละ นั่นคือ nag. It means to criticize or complain in an annoying way or to irritate with persistent fault finding. Fault finding ก็คือการหาแต่ที่ผิดอยู่นั่นแหละ จ้องจับผิดอยู่นั่นแหละ แล้วก็บ่นแล้วก็พูดแล้วก็ว่าแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุดหย่อน น่ารำคาญนะครับ nag เนี่ยไม่โอเค And also it means to keep asking someone to do what they don't want to do. อีกหนึ่งความหมายของ nag ก็คือเซาซีอยู่นั่นแหละทำดิทำดิทำอย่างนี้ดิทำดิทำไมไม่ทำอ่ะอยู่นั่นแหละ นี่คือ nagging นะครับ Stop nagging เอาไว้พูดกันเวลาเจอคนเซาซีกับเราเยอะๆนะครับ She constantly nags her daughter about getting married. คุณแม่ก็มัวแต่เซาซีลูกสาวอยู่ได้ว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะแต่งงานนี่ก็คือการ nag นะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าเอาไว้ใช้ ประโยคนี้ท่องจำเอาไว้เลยครับ If you stop nagging at me, I might actually do it. คือถ้าเลิกเซาซีนะ เดี๋ยวอาจจะทำให้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเซาซีไม่เลิกนะ ไม่ทำเว้ย เออ If you stop nagging at me, I might actually do it. So stop nagging. อย่าไปทำแบบนี้กับใครเยอะนะครับ มันน่ารำคาญเนาะ คนอื่นทำกับเราเราก็รำคาญเหมือนกันนะครับ Bad verb ตัวที่ 3 ครับ nag.
มาถึง bad verb ตัวที่ 4 ครับ whine อันนี้ก็บ่นเหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างจาก nag ก็คือการ whine มันคือบ่นไปเรื่อย เอาแต่บ่นแต่ไม่ทำอะไรสักอย่าง แต่เขาว่า nag เนี่ยคือจะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้ทำไมไม่ทำเป็นสองบ่นที่ไม่เหมือนกันนะครับ whine มันคือการบ่นอูดอีดคร่ำครวญไปเรื่อย to complain repeatedly in a way that annoys other people สมมุติเจอใครอูดอีดเยอะๆเนี่ยลองถามดู Hey, do you want to do something and solve problems, or do you want to just whine? ฮะตกลงจะเอายังไงเนี่ย อยากจะลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วแก้ปัญหาให้มันจบจบหรือว่าอยากจะเอาแต่บ่นฮะตกลงแค่อยากบ่นเฉยๆใช่ไหมเนี่ย Stop whining. No more whining. เหมือนกับเมื่อกี้อันนี้เวลามีคนอื่นมาทำกับเรา เราก็คงไม่ชอบ เพราะฉะนั้นอย่าทำกับคนอื่นนะครับ verb ตัวที่ 5 ครับ ridicule ridicule cule เหมือนคอควบยอครับ cule ridicule คำนี้แปลว่าล้อเลียน แปลว่าหัวเราะเยาะเย้ยให้คนอื่นเขาได้อับอายนะครับ It means to laugh at someone in an unkind way or to try to make someone or something seem silly by making fun of them. อาจจะคุ้นเคยกับ adjective ว่า ridiculous นะครับ ridiculous ก็คือน่าขันสิ้นดี ridicule ก็เป็น verb นั่นเองนะครับ He was ridiculed for his ideas. บ่อยครั้งเลยจะเห็น verb ตัวนี้ถูกใช้ในรูปแบบของ passive นะครับ ก็คือ verb to be บวกกริยาช่อง 3 ก็คือ ridicule เติม d นั่นเองนะครับ เขาถูกล้อเลียนและเยาะเย้ยเกี่ยวกับเรื่องความคิดของเขา ไอเดียของเขานะครับ She almost never spoke her mind out of fear of being ridiculed. เธอคนนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่เคยกล้า speak her mind ก็คือพูดความในใจ คิดอะไรพูดออกมาอย่างนั้น นั่นคือ speak her mind, speak your mind เธอไม่เคยพูดความในใจหรือว่าสิ่งที่เธอคิดให้คนอื่นได้ยินเลย เพราะกลัวจะถูกเยาะเย้ย กลัวจะถูกล้อ verb ตัวนี้แค่รู้จักเอาไว้ แต่อย่าไปทำกับใครนะครับ ridicule ตัวต่อไปครับ betray แน่นอนไม่มีใครชอบถูกหักหลังครับ betray คือทรยศนั่นเอง to harm someone who trusts you มีสำนวนว่า to stab someone in the back ภาษาไทยบอกว่าหักหลังใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษบอกแทงหลังครับ stab แปลว่าแทง เอามีดแทง เอาของแหลมแทงเข้าไป นี่คือ stab. I trusted you and you betrayed me. And you know what they say? It's easier to forgive an enemy than to forgive a friend. ศัตรูหักหลังไม่เท่าไหร่ แต่เพื่อนหักหลังนี่มันเจ็บใจ และให้อภัยยากเหลือเกินนะครับ อีกหนึ่งคำกล่าวที่น่าสนใจก็คือ only those you trust can betray you. เรารู้สึกว่าถูกใครหักหลังได้ก็เพราะว่าเราไว้ใจคนคนนั้นนั่นแหละนะครับ ถ้าเราได้ความไว้ใจมาแล้ว อย่าทรยศกับความไว้ใจที่เขาอุตส่าห์มอบให้เนาะ ตัวต่อไปครับ sabotage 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 แปลว่าบ่อนทำลาย แปลว่าขัดขวางความสำเร็จนะครับ To intentionally prevent the success of others. I know this is your plan to sabotage me and my work. You're playing dirty. แกมาเล่นสกปรกนี่หว่า นี่มันแผนบ่อนทำลายความสำเร็จขัดขวางความสำเร็จของฉันใช่ไหมคำว่า play dirty ก็ตรงกับภาษาไทยเลยนะครับ เล่นสกปรกครับ Do not sabotage your new relationship with your last relationship poison. อะไรที่มันเป็นพิษอะไรที่มัน toxic ที่มันแย่จากความสัมพันธ์ครั้งเดิมๆของเรา อย่าให้มันมาบ่อนทำลายความสัมพันธ์ ความรักของเราในครั้งนี้นะครับ Verb ตัวที่ 8 ครับ tamper tamper คำนี้แปลว่า ก้าวก่าย สาระแนทำเจ๊งนะครับ To touch or make changes to something that you should not, usually without enough knowledge of how it works or when you're trying to damage it. เพราะฉะนั้น tamper เป็นได้ทั้งเจตนาและไม่เจตนานะครับ ตั้งใจจะไปทำให้อะไรมันเจ๊ง ให้อะไรมันพังเนี่ยก็ tamper ได้ หรือบางทีเขาไปยุ่งแล้วก็ด้วยความที่ไม่รู้ไงทำไม่เป็น อ้าว ก็ไปทำมันเจ๊งซะนี่นะครับ นั่นคือ tamper. They try to tamper with the evidence. Tamper with something นะครับ อันนี้ก็คือพยายามเข้าไปทำลายหลักฐานนั่นเอง Tamper with the evidence. I can tell that my computer has been tampered with. So who did it? สารภาพมาซะดีๆว่าใครมายุ่งกับคอมของฉัน เออ tamper นั่นคือเข้าไปก้าวก่าย เข้าไปยุ่งยุ่มย่าม เข้าไปทำเจ๊งนะครับ tamper และ verb ตัวที่ 9 ครับ provoke สิ่งนี้ก็ไม่ควรทำถ้าไม่อยากมีเรื่องนะครับ provoke ก็คือไปแหย่ไปยั่วประสาทไปยั่วโมโหครับ To deliberately try to make someone angry or to annoy them and try to make them behave aggressively. ไปกวนตีนนะไปป่วน อยากให้เขาหัวเสีย นั่นคือ provoke. Can't you see he's trying to provoke you? He wanted a fight. Don't give him one. ไม่รู้ตัวเลยอะเนี่ย ดูไม่ออกเลยว่ามันพยายามยั่วโมโหแกอยู่นะเว้ย มันอยากหาเรื่องอ่ะ อย่าไปยอมมันดี อย่าไปตกหลุมพรางมันดี นั่นคือ verb to ยั่วโมโหนะครับ provoke กริยาตัวที่ 10 ที่ไม่ควรจะทำก็คือการ mislead คำว่า lead ก็คือนำไปนะครับ mis เติมใส่ข้างหน้าคำว่าอะไร มักจะแปลว่า ผิด คือไม่ใช่หรือความหมายจะกลายเป็นปฏิเสธนะครับ mislead ก็คือหลอกให้เข้าใจผิดหรือว่าคิดไปเองว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ To cause someone to believe something that is not true. We're not going to mislead the customers and we're not pretending to be something we're not. เราจะไม่หลอกลวงลูกค้าของเรานะ แล้วเราก็จะไม่พยายามเป็นในสิ่งที่เราไม่เป็นด้วย I just assumed she's interested, but obviously I was being misled. เราคิดไปเองว่าเธอสนใจว่ะ แต่นี่ไง ปรากฏว่ากูคิดไปเองใช่ไหมเนี่ย แต่แล้วเธอจะทำท่ามีใจทำไมวะเนี่ย เธอจะมาดีกับเราทำไม She was misleading me. โห เข้าใจผิดเลย นึกว่าเธอมีใจ อะไรอย่างนี้นะครับ mislead คือเข้าใจนะ บางทีเราไม่ได้เจตนาหรอก แต่ว่า เอ้า ก็เราเป็นคนดีไง เราก็อยากจะดีกับทุกคนอย่างนี้ เขาคิดไปเอง เราไม่ได้ตั้งใจให้เขาคิดอย่างนี้นาอ่ะ เข้าใจ แต่นะครับ ก็ระวังไว้นิดนึง เอาจริงผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ใครมีใจกับเรา ส่วนใหญ่รู้นะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นดูดีๆครับว่า ถ้าเกิดเขาบอกจริงจังอ่ะ เอ้ย มันเริ่มจริงจังแล้วว่ะ ถ้าไม่ได้มีใจขนาดนั้นก็ระวังระวังท่าทีของเราสักนิดนึง อย่าไป mislead เขานะครับ คำที่ 11 ครับ eavesdrop ออกเสียงยากนิดนึงนะครับ eve for fun ก่อน แล้วก็ s ตามมาสอเสือ แล้วค่อย drop eavesdrop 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 แปลว่าแอบฟังครับ To listen to someone's private conversation without them knowing. So if you eavesdrop on someone, you listen secretly to what they're saying. ลักลอบฟัง แอบฟังนะฮะ Hey, did you just eavesdrop? This is between me and her. It doesn't concern you. Go sit over there. Hey, นี่แอบฟังเหรอวะ นี่มันเรื่องของฉันกับเธอนะ แกไม่เกี่ยวเลย แกไม่ต้องมายุ่งเลย It doesn't concern you ก็คือไม่ต้องเจอเลย ไม่เกี่ยวกับแก Go sit over there ไปนั่งนู่น eavesdrop นะครับ หรือเอาจริงถ้าเกิดจะแอบฟังก็อย่าให้เขาจับได้แล้วกัน <laughs> มันบางทีมันไม่ได้ตั้งใจไงมันได้ยินไงเนาะเข้าใจแหละ แต่ว่าถึงขนาดไปตั้งใจฟังเนี่ย มันก็ดูแบบจารกรรมนิดนึงเนาะก็อย่าไปทำเลยไม่ดีนะครับ และอันสุดท้าย 12 คำนี้เป็นสแลงนะครับ ถ้าเกิดแบบความหมายดั้งเดิมของมันเนี่ยมันคือการประกันตัวครับ การช่วยออกมาจากที่คุมขังจากคุกอะไรอย่างนี้ to bail someone out นะครับ แต่ bail ถ้าเกิดใช้เป็นสแลงก็จะแปลว่าชิ่งครับ ชิ่งหนีหรือว่าเทนั่นเอง So to bail on someone, it means to cancel plan with them suddenly without giving notice. คือไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยจู่ๆก็ไม่เอาละ ไม่ทำละ ไม่ไปละ ทั้งที่นัดกันไว้แล้วนะ อย่างดิบดี นั่นคือ bail. Ah, she bailed on me just now. It sucks. นี่ประมาณว่าได้message สาวโทรมา cancel เดี๋ยวนี้เลยนะครับเซ็งจริงๆ Don't bail on me. We're in this together. I need you here. เฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้นะ อย่าชิ่งนะเว้ย จะมาเทกันไม่ได้นะ ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ แกไม่อยู่ไม่ได้นะเว้ย Don't you bail on me. นั่นคืออย่าเทนะเว้ย อย่าชิ่งกันนะเว้ย และนั่นก็คือ 12 bad verbs ที่อย่าทำกับใครครับ ไม่ดีครับ สรุปศัพท์กันอีกครั้ง verb เหล่านี้ไม่ดีเลยมีอะไรบ้างนะครับ procrastinate procrastinate ผัดวันประกันพรุ่งครับ procrastinate stare จ้อง stare nag บ่นง้องแงงเซ้าซี้ nag whine บ่นอูดอีดไม่มีที่สิ้นสุด whine ridicule ridicule ล้อเลียนเยาะเย้ย ridicule betray ทรยศหักหลัง betray sabotage บ่อนทำลาย sabotage tamper ก้าวก่าย สาระแนทำเจ๊ง tamper provoke ยั่วประสาท provoke mislead หลอกให้คิดไปเอง mislead eavesdrop แอบฟัง eavesdrop bail เท ชิ่งหนี bail และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 2,346 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือช่องทางทั้งหมดที่คุณจะติดตามรายการของเราได้นะครับ ทั้งทาง Apple Podcast Google Podcast Spotify Podbean SoundCloud YouTube และ j o o x นะครับคำนี้ดีวันละโหลครับ 12 คำศัพท์รับไปเลยรายวันจันทร์ถึงศุกร์ดูวิดีโอประกอบกันได้ด้วยทาง YouTube นะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ที่ YouTube Channel ของ The Standard ฝากไปกดไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลาสของเราครับ ส่วนอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ออกแบบสำหรับคนนอนไม่ค่อยจะหลับนะครับ เราจะมาชวนคุณท่องศัพท์จนหลับไป กับคำนี้ดี Sleepy ASMR ครับ ฝึกภาษาอังกฤษกันบนเตียง ใครอยากจะหลับง่ายขึ้น ใครอยากจะได้ศัพท์มากขึ้นมาครับ นอนไม่หลับท่องศัพท์กันที่นี่ The Standard Podcast นะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.